ภาพที่ส่งเข้ามานั้นก็คงไม่ได้ส่งเฉพาะใน Facebook ก็มีทั้งในแอปพลิเคชันอย่าง Line หรือใน WhatsApp ซึ่งบางครั้งมันโหลดปุ๊บก็ต้องมันก็จะเข้าไปที่ไฟล์ของ photo เรานะครับ ซึ่งผมคิดว่าพวกเราก็คงทราบนะครับ ผมก็ต้องเปิดไฟล์นั้นขึ้นมาดู แล้วก็เมื่อเห็นว่าเป็นภาพมันก็ปิดก็ลบทิ้งซะ นะครับงั้นประเด็นเนี่ยก็คงมีอยู่เพียงเท่านี้นะครับที่
นายณัฏฐ์บรรทัดฐานอายุ 37 ปีเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่ไฟแรงได้รับเลือกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขต 15 บางกะปิ
เกิดภาพความไม่เหมาะสมเกิดขึ้น ซึ่ง ผมเชื่อว่า ผู้ที่ถ่ายภาพไปก็คงทราบว่าผมใช้เวลาไม่นานหรอกครับ
สังกัดพรรคประชาธิปัตย์เป็นบุตรชายของนายบัญญัติบรรทัดฐานสมาชิกสภาที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์และอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เกิดเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2517 สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนเซนต์คาเบรียลระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยและระดับปริญญาตรีสาขาการเงินการธนาคารจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและจบการศึกษาด้านการจัดการธุรกิจจากมหาวิทยาลัยประเทศอังกฤษชีวิตทางด้านครอบครัวสมรสกับนางประสันตยาบรรทัดฐาน เริ่มแรกณัฏฐ์บรรทัดฐานได้ทำงานเป็นกรรมการบริษัท Number 6 Entertainment และผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสายงานขายบริษัท Royal Ceramic อุตสาหกรรมจำกัดมหาชนก่อนที่จะลงสนามสู่การทำงานการเมืองระดับชาติในการเลือกตั้ง 2554 ซึ่งนายณัฏฐ์บรรทัดฐานลงสมัครเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและได้รับคะแนนเสียงจากประชาชนเอาชนะนายภักดีหาญภีมะทองคำจากพรรคเพื่อไทยจึงได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขต 15 บางกะปิสมัยแรก ระหว่างการประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญ 2550 มาตรา 291 ในวันที่ 18 เมษายนที่ผ่านมานายณัฏฐ์ได้ดูภาพโป๊ระหว่างการประชุมผ่านโทรศัพท์มือถือ iPhone โดยที่นายณัฏฐ์อ้างว่าเปิดขึ้นมาดูเพื่อจะรบหลังจากถูกเพื่อนโพสต์เข้าโทรศัพท์มือถือ